ครับ ปรบมือให้กับตัวแทนกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ม.ต้นครับ ต่อไปวอลเลย์บอลชาย ม.ปลาย รองชนะเลิศอันดับ 2 แดงฟ้า รองชนะเลิศอันดับ 1 สีเขียว ชนะเลิศได้แก่ ครับ โอ้ มันจะธุรกิจหลายเนาะเนี่ย ผลแข่งตัว <laughs> หยอกหยอก ตอนนี้เช็คถ้วย 1 2 1 2 1 2 1 เตะแต่หมู่บ้านเหมือนสีฟ้า ไทโกเฮา เอาแม่ ได้ที่หนึ่ง เอาแม่ เอาแม่ เอา รองชนะเลิศอันดับ 1 สีเขียว ชนะเลิศได้แก่สีแดง เอาจะได้กับว่าครับกัน เอา เซปักตะกร้อนะครับ การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชาย ม.ต้น รองชนะเลิศอันดับ 2 แดงฟ้าครับ รองชนะเลิศอันดับ 1 สีเหลือง แล้วก็ชนะเลิศคือสีเขียวครับ ตัวแทนนักกีฬารีบๆ อันดับ 2 แดงฟ้า รองชนะเลิศอันดับ 1 สีเหลือง แล้วก็ชนะ ครับ แก่สีเขียวครับ สีเขียวชูถ้วย รองชนะเลิศอันดับ 1 สีแดงครับ ฟ้ากับเหลืองอย่าถิ่มกันเด้อเฮาเด้อ ได้ที่ 3 มาตลอด อิหยังก็ได้ อย่าถิ่มกันเด็ดขาดเฮา ครับ ต่อไปกีฬาเซปักตะกร้อชาย ม.ปลาย รองอันดับ 2 ฟ้าเขียว รองชนะเลิศอันดับ 1 สีเหลือง แล้วก็ชนะเลิศสีแดงครับ มันสูงบ่ลูก นั่น โอ้ ชูขึ้นอีก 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 เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าโซ่พนัน เอาล่ะ ต่อไปตะกร้อหญิง ม.ปลาย รองชนะเลิศอันดับ 2 เขียวฟ้า รองชนะเลิศอันดับ 1 สีแดง แล้วก็ชนะเลิศคือสีเหลืองครับ ชนะเลิศอันดับ 2 เขียวฟ้า กำหัว ชนะเลิศชูถ้วยครับ ชนะเลิศชูถ้วย นี่แหละคือสีเหลือง กีฬาเปตองรวม ม.ต้น รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่สีแดง รองชนะเลิศอันดับ 1 สีฟ้า แล้วก็รางวัลชนะเลิศคือสีเขียวครับ ถ้วยรวมกีฬาเปตองสีเขียวครับ <laughs> นั่น <laughs> โอ้มามาสิ สีเขียวชูถ้วย สีเขียวชูถ้วย สมก็น่าจะเป็นตัวแทนจังหวัด แล้วก็สีเขียวนักกีฬาที่โดนใบแดงเมื่อวานนี้เตะฟุตซอล เขาคือได้ชูเลยใส่ได้สีฟ้าเฮาโอ้ แล้วก็สีเขียวได้ที่3นะครับ เอาละแล้วก็ถ้วยพี่เสียง เลย จับมันได้ลูกเด้ออันรอบ ชนะเลิศฟุตซอลชายมอต้นสีฟ้าครับ ผลเนี่ยไปหาสีเจ้าของเลยเนาะ ต่อไปฟุตซอลหญิง ไม่เรา เอามันกลุ่มสันกีฬาสีปีหนึ่งเทื่อเดียวเท่านั้น หาว่าอยู่ เอาว่าเด้พี่นาก็อยู่คือเก่าตลก เฮ้ย ชนะเลิศคือสีเขียวสี จับฐานมานำเด้อลูกเวลาชูถ้วยเนี่ยจับฐานมานำ ต่อไปคือสีเหลืองครับ ชนะเลิศคือสีเหลืองครับ ต่อไปเป็นกีฬาฟุตบอลนะครับ เบิดเครื่อง ต่อไปฟุตบอลหญิง ชนะเลิศฟุตบอลหญิงมอต้นสีแดง ชนะเลิศอันดับ2สีเขียวรองชนะเลิศอันดับ1สีแดงแทน ชนะเลิศฟุตบอลชายมปลายได้แก่สี เหลืองชูถ้วย รองชนะเลิศอันดับ1สีแดงสีแดงยืนถ่าหัวขวนเขาจะสีแดง โอ้ยสนามแบบท่าทางเนาะเห็นจะไหนก็คือเบิดว่ามันคนซื้อเลขเถือก <laughs> โอ้ ท่าทางขนาด ชนะเลิศฟุตบอลหญิงม.ปลายได้แก่สีแดง ถ้วยรวมกีฬาได้แก่สี สีเขียวนะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นเงินรางวัลสีฟ้ามารับด้วยครับ ชูถ้วย ชนะเลิศขบวนพาเหรดคือสีแดง ถ้วยเขียวด้วยนะครับ ฟ้าชูถ้วยถ้วยมันคือเหียน แต่ให้ประธานสีออกมารับเงินรางวัลจากท่านผู้อำนวยการท่านได้มอบเป็นรางวัลส่วนตัวรางวัลพิเศษให้กับพวกเรานะครับประธานสีแต่ละสีเชิญครับเชิญครับเชิญด้านหน้าครับ ต่อไปสีแดงครับต่อไปตัวแทนสุดท้ายคือสีฟ้านะครับ เชียร์ลีดเดอร์ปี 2567 ขอแสดงความยินดีกับสี ชนะเลิศคือสีเขียวครับ เขียวแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งสีแดงครับ โอ้ เขียวแดงและฟ้านะครับเขียวแดงและฟ้า ชนะเลิศคือสีเขียว ต่อไปรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสีแดงครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสี ระวังเตะทอแล้วลูกเด้อ รองชนะเลิศอันดับสองสีฟ้านะครับรองชนะเลิศอันดับสองสีฟ้า ประธานสีทุกสีครับประธานสีทุกสีครับส่งตัวแทนออกมารับขนมจากท่านผู้อำนวยการ เอาสีละ3 คนนะลูกขนมจะได้หมดนะครับมันจะได้ แทนนักเรียนอย่าเพิ่งไปนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งไปพิธีปิดยังไม่เรียบร้อยนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งแยกนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งแยกครับ